เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นกดติดตามก่อนเลยครับ
ทิ้งไข่ใบยักษ์ ปราสาทตาควายราบเป็นหน้ากลอง F-16 จัดเดลิเวอรี่ส่งตรงลงหัวเขมร ดับยกแก๊งไม่เหลือซาก ใครบอกไทยไม่กล้า ใครบอกเราจะเก็บไว้บูชา ผบ.สั่งลุย พังช่างมัน เดี๋ยวให้กรมศิลป์มาปั้นใหม่ งานนี้มีคนตุยเย่เป็นผีเฝ้าซากปรักหักพัง ส่วนทางนั้นลนลานยิงจรวดใส่บ้านตัวเอง โคตรบันเทิงครับพี่น้อง อย่าเพิ่งเลื่อนหนี ไปฟังความเดือดกันแบบเต็มๆ เดี๋ยวนี้ ปฏิบัติการนกเหล็กพิฆาตและจุดจบของกระเช้าลอยฟ้า เอาละครับท่านผู้ชม มาเริ่มกันที่วินาทีเปิดฉากที่ทำเอาแผ่นดินสะเทือน เมื่อเวลา 9 นาฬิกา 20 นาทีที่ผ่านมา สดๆ ร้อนๆ ควันยังไม่จาง กลิ่นดินปืนยังคลุ้ง กองทัพไทยเราหมดความอดทนกับพฤติกรรมลักปิดลักเปิดของฝ่ายตรงข้าม งานนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง F-16 เหยี่ยวการจากทัพฟ้า บินโฉบเข้ามาแบบไม่ให้สุ้มให้เสียง เป้าหมายคือ กุดหัว เส้นทางลำเลียงพลของพวกเขมรที่ทำซ่าอยู่บนเนิน 350 ภาพที่ท่านเห็นในหัวตอนนี้ต้องจินตนาการตามนะครับ มันไม่ใช่การซ้อมรบ แต่มันคือการเช็คบิลแบบม้วนเดียวจบ ไอ้กระเช้าไฟฟ้าที่พวกมันภูมิใจนักหนา สร้างไว้ลำเลียงของลำเลียงคน หรือจะเอาไว้ขึ้นไปเซลฟี่ บนปราสาทตาควาย ตอนนี้กลายเป็นเศษเหล็กไปเรียบร้อยแล้วครับ ทัพฟ้าเราหย่อนไข่ลูกใหญ่ลงไปเน้นๆ กลางวง บันไดปูนที่พวกมันเทไว้อย่างดี หวังจะเดินชิวๆ ขึ้นมายึดพื้นที่เรา โดนระเบิดปูพรมจนกลายเป็นผงธุลี ต้องบอกว่าสะใจครับพี่น้อง ไอ้เนิน 350 ที่พวกมันยึดถือครอง ทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ส่องกล้องมองเราตาปริบๆ วันนี้เจอของจริงเข้าไป ถึงกับไปไม่เป็น รายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ยืนยันชัดเจนว่า เละตุ้มเป๊ะ ระยะ 300 เมตรจากตัวปราสาทโดนกวาดเรียบ มันคือการตัดแขนตัดขาครับ ตัดเส้นทางส่งเสบียง ตัดกำลังใจ ไอ้พวกที่อยู่ข้างบนตอนเนี้ยบอกเลยว่า ขาสั่นพับๆ จะลงก็ไม่ได้ จะขึ้นก็ไม่มีทาง เพราะบันไดหาย กระเช้าพัง เหลือทางเดียวคือ ดิ่งพสุธาลงมาตุยข้างล่าง วิเคราะห์กันตรงนี้เลยนะครับ การที่ไทยเราเปิดด้วย air strike แบบนี้ คือการตบหน้าฉาดใหญ่ บอกให้รู้ว่ากูไม่เล่นแล้วนะ สมัยก่อนอาจจะเจรจา แต่นาทีนี้คือ ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ไอ้ที่ซ่าๆ กันเมื่อวาน วันนี้กลายเป็นปุ๋ยไปหมดแล้ว ใครที่คิดว่าไทยจะงอ จะกลัวเสียโบราณสถาน บอกเลยว่าคิดผิด เพราะความมั่นคงของชาติมันสำคัญกว่าอิฐเก่าๆ งานนี้ทัพไทยจัดหนักแบบ full option เปิดทางให้ทหารราบเตรียมเสียบต่อทันที ใครไม่หมอบ ใครไม่หนี เตรียมตัวจองศาลาได้เลย
ปิดประตูตีแมว พังก็สร้างใหม่ วาทะเด็ดสะเทือนปฐพี มาต่อกันที่ความฮาปนความเดือดใน part นี้ครับ หลังจาก F-16 ปูพรมจนเตียนโล่งไปสนามกอล์ฟไปแล้ว ทหารราบของเราก็ไม่รอให้พวกมันได้ตั้งตัว เจาะทะลวงเข้ายึดพื้นที่ทันที แต่ประเด็นมันอยู่ที่ความหัวหมอของพวกเขมรครับ พอรู้ว่าสู้ไม่ได้ พอรู้ว่าเจอของหนัก พวกมันทำยังไงรู้ไหมครับ มันมุดหัวเข้าไปแอบในตัวปราสาทตาควาย ไอ้พวกนี้มันคิดตื้นๆครับท่านผู้ชม มันคิดว่าทหารไทยเป็นพวกอนุรักษ์นิยมจ๋า คิดว่าเราจะไม่กล้ายิงถล่มตัวปราสาทเพราะกลัวโบราณสถานพัง มันเลยขนทั้งปืนเล็กปืนยาว RPG เข้าไปตั้งฐานยิงออกมาจากในปราสาท กะจะใช้เทวสถานเป็นโล่กันกระสุน โอ้โห ไอ้ฉลาดน้อย ขออนุญาตชมแบบประชด มึงคิดว่ามึงกำลังเล่นซ่อนแอบแล้วไง หารู้ไหมว่างานนี้พี่ไทยเขาเลิกโลกสวยแล้ว คำสั่งด่วนจากผบ.เหตุการณ์ประกาศกร้าวออกมาแล้วว่า ยิงแม่งเลย พังช่างหัวมัน เดี๋ยวให้กรมศิลปากรมาสร้างใหม่ โอ้โห ประโยคนี้ผมนี่ยืนขึ้นปรบมือเลย มันต้องอย่างนี้สิวะ จะเก็บซากอิฐไว้ทำไม ถ้าทหารเราต้องเจ็บตัว สั่งเบิ้มแม่งให้ราบ แล้วค่อยมาต่อจิ๊กซอว์เอาทีหลังก็ได้ ผลคืออะไรรู้ไหมครับ พอสิ้นคำสั่งปุ๊บ ตุ้ม ปราสาทตาควายกลายเป็นเตาอบไมโครเวฟทันที ไอ้พวกที่มุดหัวอยู่ข้างใน กะจะปลอดภัย ตอนนี้กลายเป็นผีเฝ้าปราสาทของจริง นอนกอดเสาหินตุยคาที่กันยกคณะ สมน้ำหน้าครับ คิดจะใช้ประวัติศาสตร์เป็นตัวประกัน เจอไทยสไตล์รีโนเวทด้วยระเบิด เข้าไป เงิบแดกสิครับ สถานการณ์ตอนนี้คือไทยเรายึดคืนได้แทบจะเบ็ดเสร็จ ไอ้พวกที่เหลือรอดก็กระเจิดกระเจิงเหมือนมดแตกรัง ความหวังที่จะยึดเนิน 350 คืน กลายเป็นฝันลมๆแล้งๆ เพราะตอนนี้ธงชัยกำลังจะขึ้นไปปักแทนที่แล้ว บอกเลยว่างานนี้ กรมศิลป์งานเข้าแน่นอน เตรียมงบซ่อมแซมไว้ได้เลย แต่คุ้มครับ แลกกับการส่งพวกรุกรานไปทัวร์นรก ถือเป็นการบูรณะที่คุ้มค่าที่สุด
ความมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มาดูความดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของพวกขี้แพ้ชวนตีกันบ้าง ล่าสุดกองทัพบกรายงานว่า ไอ้พวกเขมรมันเริ่มคลั่งแล้วครับ เหมือนหมาจนตรอก พอสู้ซึ่งซึ่งหน้าไม่ได้ มันเริ่มเปิดจุดปะทะเพิ่ม 5 จุดรวด ทั้งช่องอานม้า ห้วยตามาริยะ ปราสาทตาเมือน เอาให้วุ่นวายไปหมด แต่ที่เลวระยำตำบอนที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ สายข่าวรายงานด่วนว่า พวกมันมีแผนจะใช้จรวดพิสัยไกล ยิงข้ามหัวเข้ามาเล่นงานพลเรือนฝั่งเรา เป้าหมายคือสนามบินบุรีรัมย์และโรงพยาบาลประโคนชัย ฟังแล้วของขึ้นไหมครับพี่น้อง สู้กับทหารไม่ได้ จะมายิงใส่หมอ ใส่พยาบาล ใส่ชาวบ้านที่เขาจะขึ้นเครื่องบิน นี่มันวิถีของพวกหน้าตัวเมียชัดๆ ระยะห่างชายแดน 30 กิโล นึกว่าจะปลอดภัย แต่มันก็จะสาดมั่วซั่วเข้ามา แต่ขอโทษที ไทยเรารู้ทัน F-16 เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่ได้มีไว้บินโชว์งานวันเด็กนะครับ เมื่อรู้ว่าแหล่งสั่งการและจุดซ่อนอาวุธมันอยู่ที่ไหน เราก็จัดให้สิครับรออะไร เป้าหมายคือคาสิโนที่ช่องสายตะกู ใช่ครับบ่อนการพนันนั่นแหละ แหล่งมั่วสุมชั้นดี แต่เบื้องหลังมันคือกองบัญชาการลับ และศูนย์ควบคุมโดรนของพวกมัน ตูมเดียวหายวับ จากบ่อนหรูมี slot machine กลายเป็นเศษปูนในพริบตา ใครที่กำลังแทงไฮโลอยู่ข้างใน ไม่ต้องรอเจ้ามือจ่ายเงินครับ รับระเบิดไปกินแทน รายงานบอกว่าเละเทะไม่มีชิ้นดี เป็นการตัดหัวงูที่เฉียบขาดมาก ไอ้แผนที่จะยิงถล่มโรงพยาบาลเรา ฝันไปเถอะ เครื่องยิงจรวดกับคนสั่งการโดนฝังไปพร้อมกับโต๊ะบาคาร่าแล้ว นี่แหละครับผลของการเล่นสกปรก เจอไทยจัดแจ็คพอตแตกให้ถึงที่ สะใจเว้ย
มาถึงบทสรุปที่โคตรจะฮาและน่าสมเพชเวทนาของกองทัพเขมรครับ หลังจากโดนไทยเรานวดทั้งทางอากาศและทางบกจนน่วม แผนชั่วที่กะจะยิงถล่มชาวบ้านเราก็ล้มเหลว แต่ความพยายามของมันยังไม่จบครับ มีคลิปหลุดออกมาล่าสุด เป็นภาพทหารเขมรกำลังพยายามกู้หน้า ยิงจรวดหลายลำกล้อง หวังจะเอาคืนฝั่งไทย ภาพในคลิปคือตั้งท่าดิบดี เล็งมาทางบ้านเรือนพี่น้องชาวไทยเรานี่แหละ กะว่าดอกนี้ต้องมีคนตายแน่ๆ แต่อนิจจา ความโง่มันไม่เข้าใครออกใคร หรือจะเป็นเพราะเวรกรรมมันติดจรวดก็ไม่รู้ จังหวะที่กดปุ่มยิง ฟิว ตุ้ม จรวดมันไม่ได้ข้ามฝั่งมาไทยครับ มันตกใส่หัวพวกเดียวกันเอง พลาดเป้าแบบน่าเกลียดไปตกใส่บ้านเรือนประชาชนฝั่งเขมรเองเฉยเลย โอ้ย คำลั่น จะสงสารก็สงสารไม่ลง เรียกว่าโง่บัดซบของจริง ยิงเองเจ็บเองนักเลงพอ ชาวบ้านฝั่งนู้นซวยซ้ำซ้อนเพราะทหารตัวเองแท้ๆ สรุปสถานการณ์ตอนนี้ฝ่ายไทยเราวินใสๆครับ F-16 บินกลับฐานอย่างเท่ ทหารราบยึดพื้นที่คืนได้ครบ ปราสาทตาควายอาจจะพังยับเยิน แต่เดี๋ยวกรมศิลป์เขาจัดให้ใหม่สวยกว่าเดิมแน่นอน ส่วนไอ้พวกที่คิดจะลองของก็ได้บทเรียนราคาแพงเป็นนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย นี่คือเครื่องพิสูจน์ครับ ว่าอย่าแหย่หนวดเสือ และอย่าริอาจมาเล่นสงครามประสาทกับกองทัพไทย เพราะเราไม่ใช่แค่มีของดี แต่เราใจถึงพอที่จะถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อรักษาอธิปไตย จบข่าวภาคสนามวันนี้รายงานด้วยความสะใจ ฝันดีพี่น้องชาวไทย แต่ฝั่งโน้นคงฝันร้ายไปอีกนาน สวัสดีครับ
ทุ่นระเบิดแล้วไล่ตะเพิดพวกที่ลุกล้ำออกไปให้พ้น คือไหนๆก็รบกันแล้ว เอาให้มันจบๆไปเลยดีกว่าไหมจะปล่อยให้มันเป็นหอกข้างแคร่ทิ่มแทงเราอยู่ทำไม พี่น้องนาวิกบอกเลยว่าพร้อมมาก เลือดรักชาติมันสูบฉีด อยากจะรู้เหมือนกันว่าทหารเขมรที่ว่าแน่จะทนลูกปืนนาวิกไทยได้กี่น้ำ แต่ในขณะที่เรากำลังจัดหนัก ก็มีเสียงนกเสียงกาแทรกเข้ามาครับ อันวาอิรัก นายกมาเลเซีย อยู่ดีๆ ก็ออกมาเรียกร้อง ขอให้ทั้งสองฝ่ายยับยั้งชั่งใจ ขอให้หยุดยิงสัก 5 วัน อยากให้กลับมาเจรจา
โอ้ยท่านครับ พักก่อนครับท่าน คือจะมาโลกสวยอะไรตอนนี้ จะมาขอให้หยุดยิงตอนที่ไทยเราได้ประโยชน์เนี่ยนะ แล้วตอนที่มันยิงใส่โรงพยาบาลเรา ท่านไปมุดหัวอยู่ที่ไหน คือเข้าใจนะว่าเป็นห่วงอาเซียน แต่ต้องดูด้วยว่าใครเริ่มก่อน ไอ้พวกเขมรมันยั่วยุเราสารพัด ทั้งยิงใส่ฐาน ทั้งสร้างข่าวปลอม หรือ fake news ปั่นกระแสในโลกโซเชียลว่าไทยรังแกมัน โถ พ่อพระเอกเจ้าน้ำตา ทำตัวเองแท้ๆ พอโดนสวนกลับทำเป็นร้องหาแม่ งานนี้บอกเลยว่าหยุดยากครับ ท่านอันวา ถ้ามันไม่ยอมถอย เราก็ต้องสอยให้ร่วง
สรุปสถานการณ์ตอนนี้ให้ชัดๆ อีกทีนะครับคุณผู้ชม ปราสาทตาควาย เละ ทหารเขมรกลายเป็นปุ๋ย ฐานที่มั่นถูกทำลายด้วยโดรนและปืนใหญ่ ความเสียหาย ตัวปราสาทไม่พังถล่มลงมา ข่าวลือมั่ว แต่เสียหายเฉพาะจุดที่ทหารมันเข้าไปซุกหัว สงครามข่าวสาร ตอนนี้เขมรมันเล่นสกปรก ปล่อยภาพตัดต่อ ปล่อยข่าวว่าไทยโหดร้าย เพื่อเรียกร้องความสนใจจากชาวโลก หน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่ของเราคนไทยคือช่วยกันแชร์ความจริงครับ อย่าไปหลงเชื่อน้ำลายน้ำเน่าของพวกมัน มันทำเป็นระบบ มี IO คอยปั่นหัว แต่ความจริงก็คือความจริง ไทยเราอยู่นิ่ง ๆ มาตลอด แต่พอมันล้ำเส้น เราก็แค่ตบสั่งสอน อยากฝากถึงกองเชียร์ทางบ้าน ไม่ต้องกลัวครับ กองทัพไทยยุคนี้ของจริง อาวุธเราพร้อม กำลังพลเราพร้อม และที่สำคัญ ใจเราเกินร้อย การรบครั้งนี้เราไม่ได้ต้องการไปยึดประเทศใคร แต่เราต้องการรักษาทุกตารางนิ้วของไทยไว้ให้ลูกหลาน ถ้าพวกมันยังไม่หยุดซ่า ยังกล้าส่งคนมาตายอีก เราก็พร้อมจะสงเคราะห์ให้ได้ไปคุยกับรากมะม่วงเพิ่มอีกไม่อั้น ติดตามเกาะติดสถานการณ์กับผมได้ตลอด 24 ชั่วโมง มีอะไรคืบหน้า มีคลิปเด็ดๆ เดี๋ยวเอามาขยี้ให้ดู สำหรับวันนี้ฝากไว้สั้นๆ แผ่นดินไทย ใครอย่าแตะ ถ้าแตะเจอของแข็งแน่นอน สวัสดีครับ
นี่อาจจะยาวนานสำหรับพี่น้องทหารชายแดน แต่ขอให้รู้ว่าคนไทยทั้งประเทศ standby อยู่ข้างพวกคุณเสมอ
เอามาแจกเบี้ยเลี้ยงให้ลูกน้องเดินตามก้น มันหายวับไปกับตา พอไม่มีเงินจ่าย องครักษ์ที่เคยภักดี มันจะกลายเป็นอสรพิษหรือเปล่า อันนี้น่าคิด คนถือปืนนะครับ ถ้าหิวข้าวขึ้นมา อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยิ่งไปกว่านั้น สถานการณ์ตอนนี้คือกัมพูชากำลังเข้าสู่โคม่าทางเศรษฐกิจแบบเต็มสูบ การที่ผู้นำระดับประเทศ ปล่อยให้มีข่าวหลุดออกมาว่า ไม่มีเงินจ่ายทหาร นี่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงเข้ม มันแปลว่าระบบการเงินภายในพังพินาศสิ้นเชิง คุณลองคิดดูสิครับ ปกติพวกเผด็จการเนี่ย สิ่งสุดท้ายที่เขาจะตัดงบคือ งบทหาร เพราะมันคือเกราะคุ้มกันตัวเขาเอง แต่นี่ถึงขั้นค้างจ่าย แสดงว่าหมดตูดของจริง ไม่ได้แกล้งจน
สรุปง่ายๆใน part แรกนี้ อาณาจักรที่สร้างมาด้วยเงินสีเทา วันนี้พอก๊อกน้ำโดนปิด ท่อน้ำเลี้ยงโดนตัด ความฉิบหายก็มาเยือนหน้าประตูบ้านทันที องครักษ์2-3หมื่นคน ถ้าไม่ได้เงิน เดี๋ยวคงได้เห็นม็อบถือปืน เดินทวงหนี้หน้าทำเนียบแน่ๆ แค่คิดภาพตามก็บันเทิงแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตามต่อ part หน้า เรื่องกู้เงิน IMF จะฮากว่านี้อีก
หมดสภาพเสืออาเซียนสู่การเป็นขอทาน IMF มาต่อกันที่ part 2ครับ จากเรื่องไม่มีตังจ่ายลูกน้อง ลามมาถึงเรื่องใหญ่ระดับชาติที่ทำเอาชาวโลกต้องหันมามองและหัวเราะฮึๆในลำคอ นั่นคือข่าวที่ว่ารัฐบาลกัมพูชากำลังวิ่งเจ้นไปเคาะประตู IMF หรือกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เพื่อขอกู้เงิน โอ้โหพ่อแก้วแม่แก้ว การที่ประเทศไหนสักประเทศต้องแบกหน้าไปกู้ IMF เนี่ยนะแปลภาษาชาวบ้านง่าย ๆ เลยนะคือ ประเทศเจ๊งแล้วครับ หรือภาษาทางการเขาเรียกว่า ล้มละลายทางการคลัง คุณเซนครับ ไหนคุยนักคุยหนาว่าเศรษฐกิจโตวันโตคืน ไหนบอกว่าเป็นยุคทอง ยุคทองหรือยุคกรอบ วันนี้ต้องแบกหน้าไปขอกู้เขา แถมการกู้ IMF เนี่ย ไม่ใช่เดินเข้าไปบอกเฮียเฮียขอยืม100 ล้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนได้นะเว้ย IMF เขามีเขี้ยวเล็บ เขาไม่ใช่โรงรับจำนำปากซอย ถ้าเขาจะให้กู้ เขาต้องเข้ามาล้วงลูกครับพี่น้อง เขาต้องเข้ามากำหนดกติกา มาคุมบัญชี มาสั่งซ้ายหันขวาหัน เรียกง่ายๆว่าเสียเอกราชทางการเงินไปเลย สมมติคุณเซนแกฝันหวานว่าเดี๋ยวได้เงิน IMF มาแสนล้าน จะเอาไปซื้อปืน ซื้อรถถัง เอามาแจก BHQ ให้หายอยาก ฝันไปเถอะครับ ตื่นครับตื่น IMF เขาฉลาดกว่านั้นเยอะ เขาไม่ให้เอาเงินเขาไปซื้ออาวุธมาข่มขู่ประชาชน หรือเอาไปถลุงเล่นสุรุ่ยสุร่ายแน่นอน เขาต้องดูแผน แผนพัฒนาประเทศ แผนโครงสร้างพื้นฐานที่มันจับต้องได้ ไม่ใช่แผนทิพย์หรือโครงการเคลมโลก ถ้าไม่มีแผนที่ชัดเจน หรือมีกลิ่นตุๆว่าจะเอาไปโกงกิน บาทเดียวเขาก็ไม่ให้ แล้วความฮามันอยู่ตรงนี้ครับ ปกติคุณเซนแกชอบทำตัวเป็นป๋าเป็นนักเลงโต ใครอย่ามาสั่ง แต่พอกลายเป็นลูกหนี้ IMF เมื่อไหร่ สภาพจากนักเลงจะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือทันที จะกระดิกตัวทำอะไรก็ต้องรายงานเจ้าหนี้ ไอ้เรื่องจะเอาเงินไปสร้างภาพ สร้างความนิยมทางการเมืองจบข่าวเลยครับ เศรษฐกิจกัมพูชาจากนี้ไปจะถูกควบคุมโดยต่างชาติโดยสมบูรณ์ ถ้าเขายอมให้กู้นะ และผมบอกเลยนะว่า งานนี้ IMF คิดหนัก เพราะเครดิตของกัมพูชาตอนนี้คือติดลบ ภาพลักษณ์ประเทศคืออะไรครับ แหล่งซ่องสุมอาชญากร แหล่งฟอกเงิน ใครจะกล้าเอาเงินมาละลายแม่น้ำ นี่คือจุดตกต่ำที่สุดของระบอบฮุนเซน จากที่เคยหยิ่งผยอง วันนี้ต้องคลานเข่าเข้าหาตะวันตกที่ตัวเองเคยด่า มันคือความล้มเหลวในการบริหารประเทศแบบกงสี ที่เน้นแต่หาผลประโยชน์เข้าครอบครัว จนลืมดูว่าหน้าตักประเทศมันเกลี้ยงคลังไปตั้งนานแล้ว
พี่น้องครับ การกู้ IMF ไม่ใช่ทางรอดที่สวยหรู แต่มันคือใบมรณะบัตรทางการเมืองของฮุนเซนชัดๆ เพราะถ้าต้องทำตามเงื่อนไข IMF จริง ๆ ท่อน้ำเลี้ยงสีเทาๆ ที่เคยหล่อเลี้ยงระบอบเผด็จการจะถูกตัดทิ้งทั้งหมด แล้วตอนนั้นแหละ ความบันเทิงของจริงจะบังเกิด
เมืองหลวงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ใครจะไปเที่ยว ถามจริง มาถึง part 3ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยเรารู้ซึ้งกันดี เพราะโดนโทรหาทุกวัน สวัสดีค่ะ พัสดุของคุณตกค้าง โอ้ เรามาดูกันว่าทำไมเศรษฐกิจเขมรมันถึงพังยับเยินขนาดนี้คำตอบง่ายๆ คือ รายได้มันหายหมด เมื่อตอนคุณเซียนแกหวังพึ่งอะไรครับ 1. การท่องเที่ยว 2. การส่งออก แต่ขอโทษครับ วันนี้ใครจะไปเที่ยว ถามจริง ใครจะกล้าไป ทั่วโลกเขารู้กันหมดแล้วครับ ได้ยินชื่อกัมพูชาหรือแคนโบเดียปุ๊บ ภาพในหัวชาวต่างชาติ ไม่ใช่นครวัดสวยๆแล้วนะ มันคือภาพตึกนรก แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ภาพของการค้ามนุษย์ ภาพของการลักพาตัวเรียกค่าไถ่ คุณจะโปรโมทการท่องเที่ยวยังไงไหว เชิญเที่ยวกัมพูชา ดินแดนแห่งอารยธรรมและสแกมเมอร์เหรอ หรือมาเที่ยวเขมรวันนี้แถมฟรีแพ็กเกจถูกอุ้ม บ้าบอ นักท่องเที่ยวดีๆเขาหนีหมด มีแต่พวกสีเทาๆที่จะเข้าไป นี่แหละครับ คือผลงานชิ้นโบแดงของคุณเซนเขา เปลี่ยนประเทศที่มีมรดกโลก ให้กลายเป็นหับอาชญากรรมไซเบอร์ของโลก สุดยอด สุดยอดเสียงประชด แล้วพอไม่มีนักท่องเที่ยว เม็ดเงินที่เคยหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจริง มันก็แห้งเหือด โรงแรมเจ๊ง ร้านอาหารเจ๊ง ไกด์ตกงาน เหลือแต่ตึกร้างๆที่พวกจีนเทาเคยมาเช่าทำเว็บพนัน พอจีนเทาโดนกวาดล้าง ก็เหลือแต่ซาก หันมาดูทรัพยากรธรรมชาติบ้าง เพื่อนบ้านเรามีอะไรขาย น้ำมัน ทองคำก๊าซธรรมชาติ ไม่มี หรือมีก็น้อยนิด สิ่งเดียวที่เขมรมีเยอะคือ ความมั่นหน้าในการเคลม อันนี้ขอด่านิดนึงหมั่นไส้ส่วนตัวฮ่าฮ่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดคือ ความน่าเชื่อถือ ซึ่งวันนี้ติดลบ การส่งออกก็ลูกผีลูกคน เพราะไปทะเลาะกับฝั่งตะวันตกว่าเยอะ เขาจะแบนสินค้าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ สภาพตอนนี้คือ กัมพูชาเหมือนคนป่วยติดเตียง ที่เคยรวยจากการขายยาบ้า เปรียบเทียบธุรกิจสีเทา พอตำรวจกวาดล้างยาบ้า ก็เลยนอนพงาพงาไม่มีอาชีพสุจริตรองรับ แล้วคุณเซนแกทำไง ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะโครงสร้างประเทศมันไม่ได้ถูกวางรากฐานมาให้หากินแบบสุจริต มันถูกสร้างมาเพื่อเอื้อนายทุนสีเทา พอสีเทาอยู่ไม่ได้ ประเทศก็เจ๊ง จบข่าว สมน้ำหน้า เอ้ย น่าเห็นใจครับเสียงหัวเราะ น่าเห็นใจประชาชนตาดำๆที่ต้องมารับกรรมจากการบริหารที่เน้นแต่กระเป๋าใครกระเป๋ามันแบบนี้ เดี๋ยวมาดู part หน้า เจ้าหนี้ตัวจริง พี่ใหญ่จีนจะมาทวงตังค์แล้ว เดือดกว่าเดิม
จีนทวงหนี้โหด ส่งหน่วยรบพิเศษประกบฮุนเซนเหลือ
เอาละครับ มาถึง part ที่เดือดที่สุด ลึกที่สุด และเสียวสันหลังวาบที่สุด เรื่องเงินกู้ IMF น่ะจิบจิบของจริงมันต้องหนี้พี่จีน สายข่าวรายงานมาแบบขนลุกซู่เลยว่า ตอนนี้จีนไม่ได้แค่นั่งทวงหนี้ผ่านอีเมลนะจ๊ะ แต่มีข่าวลือหนาหูว่าจีนส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษ เข้ามาเดินเพ่นพ่านในพนมเปญแล้ว เฮ้ย นี่มันพล็อตหนังฮอลลีวูดชัดๆ ทำไมจีนต้องเดือดขนาดนี้ ก็เพราะกัมพูชาเป็นหนี้จีนอยู่มหาศาล ตัวเลขกลมๆที่เรารู้กันคือ 165 พันล้านบาท หรืออาจจะมากกว่านั้นเยอะ เงินจำนวนนี้จีนเขาไม่ได้ให้เปล่า เขาให้มาสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ให้มาลงทุน แต่ดูเหมือนทางกัมพูชาจะเบี้ยวหรือเล่นแง่ จะหันไปสบอเมริกาเพื่อคานอำนาจ พี่จีนแกเลยบอกว่า เอาว่าไม่ตลกด้วยนะหนอ การที่จีนส่งหน่วยพิเศษที่เขาว่ากันว่า คล้ายๆกับอรินทราช หรือหน่วยรบในเมืองเข้ามา มันมีความหมายนัยยะแฝงที่น่ากลัวมาก มันคือการเข้ามาคุมประพฤติ เข้ามาประกบตัวผู้นำหรือเผลอๆเข้ามาเตรียมเช็คบิล ถ้ามีการตุกติก ฮุนเซนที่เคยคิดว่าจะเล่นเกมนกสองหัว เดี๋ยวสบจีน เดี๋ยวสบเมกา วันนี้ game over ครับ เพราะพี่จีนรู้ทัน เงินกู้ก้อนใหม่จีนก็ไม่ปล่อยหนี้เก่าก็จะเอาคืน แถมมีข่าววงในกระซิบมาอีกว่า จีนเขาเตรียมตัวตายตัวแทนไว้แล้วด้วย ไม่ใช่แค่ตระกูลฮุนนะ เขาอาจจะมองไปที่ขั้วอำนาจเก่า หรือกลุ่มเตียบัน พลเอกเตียบัน เอามาคานอำนาจ ถ้าฮุนเซนดื้อนักก็เปลี่ยนตัวเล่นซะเลย โหดไหมล่ะครับ สภาพตอนนี้ของฮุนเซนและลูกชาย ฮันมาเน็ต คือหลังพิงฝา หมาจนตรอก ขออภัยที่ใช้คำแรงแต่มันเห็นภาพ จะหนีไปหาอเมริกาก็ไม่ทันแล้ว เพราะอเมริกาก็ไม่ได้โง่ เขาเห็นไส้เห็นพุงหมดแล้วว่าคุณเป็นยังไง วันนี้กัมพูชาเลยกลายเป็นสมรภูมิของมหาอำนาจ
หวังว่าบทความนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับสาระความรู้ ความบันเทิง และได้ข้อคิดดีๆ กลับไปนะครับพี่น้องชาวไทย
เอาละครับท่านผู้ชมชาวไทย มีความรู้สึกคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องที่ผมยกนำเสนอในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าหากมีความเห็นใดก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ที่คอมเมนต์ได้เลย ก่อนจากกันไปก็ฝากพี่น้องชาวไทยกด sub กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังในการทำคลิปต่อๆไป ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ และขอเป็นกำลังใจให้แก่ทหารไทยที่สาอุทิศตนทุกๆท่าน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีครับ